ตำนานเพชรพญานาค ตอนที่ 1 แสงลึกลับเหนือโขง ลมหนาวต้นฤดูพัดเอื่อยพาดผ่านผืนน้ำโขง เสียงคลื่นกระทบตลิ่งแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบของผีเสื้อยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด ค่ำคืนนี้เป็นคืนวันออกพรรษา ผู้คนจากหลายหมู่บ้านริมฝั่งโขงต่างหลั่งไหลออกมาที่ตลิ่ง เพื่อรอชมปรากฏการณ์ที่เล่าขานกันมาเนิ่นนาน บั้งไฟพญานาค บนฝั่งหนองคายเต็มไปด้วยผู้คน คึกคักด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย เด็กๆวิ่งเล่นตะโกนเรียกหาพ่อแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อไฟสุมกาย ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างพากันยืนเฝ้ามองผืนน้ำอันมืดมิด ราวกับรอคอยปาฏิหาริย์ คืนนี้คงได้ภาพชัดๆสักที เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางกลุ่มคน เขาคือคมสัน นักโบราณคดีหนุ่มวัย 30 ต้น ผู้สวมแว่นตา ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีนส์ ดูสะอาดเรียบร้อย ท่าทางจริงจัง มือข้างหนึ่งถือกล้องวิดีโอ อีกข้างถือสมุดบันทึก เขามาเพราะอยากพิสูจน์ว่าบั้งไฟพญานาคนั้น มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อย่างไร ข้างกายเขาเป็นหญิงสาวผมยาวรวบมัดเรียบร้อย ใส่เสื้อท่าพื้นเมืองสีเรียบ ดูสงบและอ่อนโยน เธอชื่อมินตรา นักวิชาการท้องถิ่นผู้ศรัทธาในเรื่องพญานาคอย่างแรงกล้า คมสัน บางสิ่งก็ไม่ใช่จะหาคำอธิบายได้เสมอไปนะ ศรัทธากับวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราไม่เอาความโลภมาเป็นตัวกำหนด เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มบาง เขายิ้มมุมปาก ไม่ตอบ เขาเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งต้องมีเหตุผลรองรับ เวลาเกือบ3 ทุ่ม เสียงฮือฮาก็ดังขึ้นทั่วฝั่งโขง มาแล้ว มาแล้ว เด็กน้อยตะโกน ลูกไฟสีแดงเพลิงพุ่งขึ้นจากผืนน้ำโขงทีละลูก สว่างวาบในความมืดราวกับดาวตกกลับหัว มันพุ่งขึ้นสูงแล้วดับหายไปในอากาศ เสียงผู้คนโห่ร้องชื่นชมดังระงมทั่วริมฝั่ง คมสันกดกล้องบันทึกทุกวินาที สายตาเขาจับจ้องหาความผิดปกติ แต่แล้ว สายตาเขาสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง กลางผืนน้ำลึก แทนที่จะเป็นลูกไฟสีแดงเหมือนทุกที กลับมีแสงสีเขียวมรกตส่องขึ้นมาจากใต้น้ำ แสงนั้นไม่ใช่ไฟพุ่ง แต่ค่อยๆลอยขึ้นอย่างสงบ งามสง่า และแตกต่าง ดวงไฟนั้นไม่ดับหายไปเหมือนลูกไฟอื่น แต่กลับลอยนิ่งบนผืนน้ำ ราวกับจ้องมองตรงมาที่เขา หัวใจคมสันเต้นแรง มือที่ถือกล้องสั่นอย่างไม่รู้ตัว นั่นมัน อะไร เขาพึมพำ มินตราซุ่มยืนข้างๆ ก็เห็นเช่นเดียวกัน เธอยกมือขึ้นพนมโดยอัตโนมัติ เพชรพญานาค ใช่หรือไม่ เสียงชาวบ้านรอบข้างตกใจ บางคนกรีดร้อง บางคนหมอบกราบกับพื้น มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเสียงสั่นว่า ข้าน่ะอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิต เพิ่งเห็นเพชรพญานาคก็วันนี้แหละ แสงสีเขียวเรืองรองนั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้าใกล้ฝั่ง ก่อนจะดับวูบไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ และเสียงหัวใจของผู้คนที่ยังเต้นแรง คมสันรีบก้มดูจอภาพในกล้อง แต่ภาพที่บันทึกได้กลับมีแต่ความมืดสนิท ไม่มีร่องรอยของแสงสีเขียวใด เขาขมวดคิ้ว แปลก ทำไมกล้องถึงจับไม่ได้ มินตรามองเขานิ่ง บางสิ่งไม่ได้ให้กล้องบันทึกหรอกคมสัน มันให้หัวใจของเราบันทึกต่างหาก คืนนั้น หลังผู้คนทยอยกลับบ้าน คมสันยังคงยืนมองสายน้ำด้วยความสับสนระคมตื่นเต้น เสียงแหบพร้าของชายอ่อนหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง เอ็งเห็นใช่ไหม แสงของเพชรพญานาค คมสันหันไป เห็นชายชราอายุราว70ปลาย นั่งพิงต้นไม้มือถือขลุ่ยไม้ไผ่เก่าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลา ตาเป็นใครครับ ข้า เขาเรียกกันว่าตาเพง เฒ่าขลุ่ยแห่งริมโขง ชายชราตอบด้วยรอยยิ้มบาง ข้าเองก็เคยเห็นแสงนั้น เมื่อครั้งยังหนุ่ม คมสันตาโตทันที แล้วมันคืออะไรครับ แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือ ตาเพงหัวเราะเบา ธรรมชาติของคน หรือธรรมชาติของบาดาลล่ะ เอ็งเลือกจะเชื่ออันไหน เขาหยุดเป่าขลุ่ย เสียงแผลหวานลอยไปกับลม แล้วกล่าวช้าๆ เพชรพญานาคน่ะ มันไม่ใช่ของใครจะอยากได้ก็ได้ มันเลือกเจ้าของเอง ถ้าเอ็งไม่คู่ควร มันจะพาเอ็งลงไปใต้โขง ไม่กลับขึ้นมาอีกเลย คำพูดนั้นทำให้ลำน้ำโขงในค่ำคืนเงียบสงัด ราวกับมีใครเฝ้าจับจ้องอยู่ใต้ผืนน้ำ คมสันมองไปยังความมืดเบื้องหน้า หัวใจเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังหาคำตอบไม่ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานลี้ลับที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
ตำนานเพชรพญานาค ตอนที่2ตำนานจากเฒ่าขลุ่ย สายลมยามค่ำยังพัดเอื่อยเหนือสายน้ำโขง กลิ่นดินเปียกและควันธูปจากศาลเล็กๆริมตลิ่ง ลอยปะปนกับหมอกบาง คืนนั้นหลังผู้คนแยกย้ายกลับบ้าน คงเหลือเพียง คมสัน มินตรา และชายชราผู้หนึ่ง ตาเพ็ง เฒ่าขลุ่ยริมโขงที่ทุกคนเคารพ แต่ก็หวาดกลัว เพราะเขามักเล่าเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับพญานาค ตาเพ็งนั่งพิงต้นตาลใหญ่ ขลุ่ยไม้ไผ่วางพาดบนตัก ดวงตาที่ขุ่นมัวเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งกาลเวลา แต่กลับส่องประกายลึกล้ำ ราวกับซ่อนความลับของสายน้ำไว้ คมสันยกมือไหว้ ตาเพ็งครับ ที่ตาเห็นเมื่อกี้ แสงเขียวๆนั่นมันคืออะไรครับ ชายชราอมยิ้ม ไม่ตอบทันที แต่ยกขลุ่ยขึ้นแนบปาก เป่าเสียงแผ่วหวานทอดยาวไปตามลม ท่วงน้ำโนนเศร้าสอยปนลึกลับทำให้บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน แม้แต่คลื่นโขงก็เหมือนหยุดฟัง หลังจากเสียงขลุ่ยจางหาย ตาเพ็งจึงเอ่ยเสียงแหบพร่า เอ็งอยากรู้ใช่ไหม ว่าเพชรพญานาคมันคืออะไร ข้าจะเล่าให้ฟัง แต่ต้องสัญญาว่าจะไม่โลภไม่คิดอยากได้มัน คมสันลังเล เขาเป็นนักวิชาการ การสัญญากับเรื่องเหนือธรรมชาติดูเป็นเรื่องไร้เหตุผล แต่แววตาจริงจังของมินตราที่มองมาทำให้เขายอมพยักหน้า ครับตา ผมสัญญา ตาเพ็งหลับตา หวนย้อนกลับไปสู่ความทรงจำเมื่อกว่า 60 ปีก่อน ตอนข้ายังหนุ่ม ก็เหมือนเอ็งนี่แหละ อยากรู้อยากเห็น ไม่เชื่ออะไรที่ตาเฒ่าเล่าไว้ วันหนึ่งข้ากับเพื่อนอีกสองคนพายเรือออกหาปลาตอนกลางคืน คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญเหมือนวันนี้ เสียงชราหนักแน่นขึ้นทีละน้อย กลางแม่น้ำจู่ๆน้ำก็ปั่นป่วน คลื่นยกสูงขึ้นทั้งที่ฟ้าใสไร้ลม วังวนมหึมาก็ปรากฏต่อหน้า เรือเราถูกดูดเข้าไป ไม่มีทางหนี คมสันขมวดคิ้วตั้งใจฟัง ตอนนั้นข้าคิดว่าต้องตายแน่ แต่แทนที่จะจมน้ำข้ากลับเห็นแสงสว่างไสวใต้โขง ดวงไฟนับร้อย ล้อมรอบเมืองใหญ่โตงดงามเกินคำบรรยาย วิหารแก้วเปล่งประกาย สัตว์นาคเฝ้าอยู่รอบทิศ ข้าเห็นแวบเดียว แล้วสติหลุดหายไป เขาหยุดหายใจชั่วขณะ ก่อนเล่าต่อเสียงสั่น พอตื่นขึ้นมา เพื่อนข้าหายไปคนหนึ่ง ไม่เคยมีใครเจอศพ ชาวบ้านบอกว่า เขาถูกพญานาคพาไปบวชอยู่ใต้น้ำ มินตรากลั้นหายใจ ตาเพ็ง แล้วเพชรพญานาคล่ะ ตาเห็นหรือไม่ เห็นสิ ชายชรากระซิบแผ่ว มันอยู่กลางวิหารนั้น ใหญ่เท่าหัวคน ส่องแสงเขียวมรกตไกลจนทะลุผืนน้ำขึ้นมาได้ เขาว่ากันว่ามันคือหัวใจของบาดาลของ
ตำนานเพชรพญานาค ตอนที่3เสียงเรียกจากบาดาลค่ำคืนเหนือฝั่งโขงเงียบสงัด แต่หัวใจของคมสันกลับไม่อาจสงบได้ เขายังคงได้ยินเสียงขลุ่ยของตาเพ็งดังก้องอยู่ในความทรงจำและยิ่งหลับตาเท่าไหร่ ภาพเงาพญานาคยักษ์ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในห้วงฝัน
คืนนั้นคมสันสะดุ้งตื่นขึ้นหลายครั้ง เขาฝันว่าตัวเองกำลังลอยอยู่กลางแม่น้ำโขง รอบตัวเต็มไปด้วยหมอกสีเขียว และในหมอกนั้น เขามองเห็นเพชรเม็ดใหญ่เรืองแสงส่องประกายอยู่เบื้องหน้า เสียงทุ้มดังก้องในฝัน ผู้ใดเสาะหาเพชรพญานาค ด้วยใจที่โลภจักพบแต่หายนะ แต่ถ้าเจ้ามาด้วยศรัทธา เจ้าจะได้รู้ความจริง ร่างพญานาคมหึมาปรากฏขึ้น เงาสีมรกตพันรอบตัวเขา คมสันพยายามเอื้อมมือคว้าเพชร แต่ทันใดนั้น คลื่นยักษ์โถมเข้าใส่ เขาตกใจตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อท่วมกาย เช้าวันต่อมา มินตราเข้ามาหา เห็นคมสันสีหน้าซีดเผือด มินตราถามว่า เมื่อคืนคุณฝันไม่ดีอีกแล้วใช่ไหม คมสัน ใช่ แต่คราวนี้มันชัดเจนมาก มีทั้งเพชร แสง และเสียงเหมือนมีใครกำลังเตือนผม มินตราส่ายหน้าเบาๆ เธอเล่าว่ามีคนเคยฝันแบบนี้มาก่อน และส่วนใหญ่คนเหล่านั้นไม่อายุยืน เพราะเงาพญานาคเลือกแล้วว่าจะทดสอบใคร คมสันกับมินตราตัดสินใจไปหาตาเพงอีกครั้ง เท่าขลุ่ยนั่งอยู่ตรงตลิ่งเช่นเคย ดวงตาเต็มไปด้วยความรู้ลึกซึ้ง คมสัน ตาเพงครับ ผมฝันถึงพญานาคและเพชรเรืองแสง มันหมายความว่ายังไงครับ ตาเพง หัวเราะเบาๆ เจ้าถูกเลือกแล้วไงล่ะ หลานเอ้ย เพชรพญานาคไม่ได้มอบให้คนที่แข็งแรงหรือฉลาด แต่มอบให้คนที่หัวใจยังบริสุทธิ์ เขาหยุดพักเล็กน้อย ก่อนจะเล่าเรื่องต่อ สมัยข้าเป็นหนุ่ม เพื่อนข้าก็เคยฝันเช่นนี้ เขาดื้อรั้น หลงเพชร สุดท้ายเรือล่มต่อหน้าต่อตาข้า สิ่งที่อยู่ใต้น้ำไม่ใช่ของเล่น มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเงียบกริบ มีเพียงเสียงคลื่นน้ำกระทบฝั่ง มินตราแนะนำให้คมสันเข้าร่วมพิธีบวงสรวงพญานาคที่วัดริมน้ำ ชาวบ้านต่างจุดธูปเทียน ดอกไม้ และตั้งเครื่องบูชา ขณะพระสวดมนต์ เสียงสวดประสานกับเสียงคลื่นน้ำจนบรรยากาศขนลุก คมสันนั่งพนมมือ เขารู้สึกได้ว่าภายในใจมีบางอย่างสั่นไหว เหมือนมีพลังมองมาจากใต้ลำน้ำโขง ทันใดนั้น แสงสีเขียวอ่อนๆ ก็พวยพุ่งขึ้นจากผิวน้ำอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เขา แต่ชาวบ้านหลายคนต่างก็เห็นพร้อมกัน ทุกคนต่างก้มกราบด้วยความศรัทธา
หลังพิธี คมสันยืนกรุ่นคิดอยู่เงียบๆ คมสัน ผมมาเพื่อทำสารคดี มันควรจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งที่ผมเจอ มันเกินกว่าจะอธิบายได้ มินตา บางทีคุณอาจจะต้องเลือกว่าจะเดินไปทางไหน ระหว่างความรู้หรือความเชื่อ คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวเขาตลอดทั้งคืน ค่ำคืนนั้น ขณะที่คมสันเดินคนเดียวริมโขง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่ดาว เขาได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมหนักผิดปกติ ทันใดนั้น ร่างนาคยักษ์สีเขียวมรกตก็โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมา ดวงตาส่องประกายราวกับเพชรเรืองแสง จ้องมาที่เขาโดยตรง คมสันยืนตัวแข็งไปชั่วครู่ ก่อนที่เสียงทุ้มดังก้องในหัวอีกครั้ง เจ้ากำลังเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการทดสอบ หากใจเจ้ายังสั่นไหว เจ้าจะไม่มีวันถึงบาดาล เขาหงายหลังล้มลงกับพื้น ตาเบิกโพลงด้วยความตะลึงฉัน คืนนั้น คมสันรู้แล้วว่า เขาไม่ได้เพียงมาทำสารคดีธรรมดา แต่เขากำลังถูกพญานาคเลือกให้ก้าวเข้าสู่บททดสอบแห่งศรัทธาและหัวใจที่แท้จริง
ตำนานเพชรพญานาคตอนที่ 4 ประตูเมืองบาดาล รุ่งเช้าหลังคืนที่พญานาคปรากฏ คมสันตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจ ภาพเงาร่างนาคยักษ์ยังคงชัดเจนอยู่ในความคิด เขามองออกไปที่แม่น้ำโขงและรู้ว่า การเดินทางของเขาไม่อาจหันหลังกลับได้แล้ว คมสัน พึมพำ นี่ไม่ใช่แค่สารคดีอีกต่อไป แต่เป็นโชคชะตา คมสันเล่มินตราไปหาตาเพงอีกครั้ง เท่าขลุ่ยถอนหายใจยาวแล้วเอ่ยว่า ตาเพง หากเจ้าเห็นพญานาคด้วยตาเปล่า นั่นแปลว่าเจ้าถูกเปิดดวงตาบาดาลแล้ว ต่อไปไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด เจ้าจะได้ยินเสียงเรียกจากใต้น้ำเสมอ มันคือการทดสอบว่าเจ้ามีศรัทธาจริง หรือเพียงความอยากรู้อยากเห็น ตาเพียงยังบอกอีกว่า ประตูเมืองบาดาลจะเปิดเพียงไม่กี่ครั้งในรอบหลายสิบปี และจะเปิดที่ถ้ำผาแดงริมฝั่งโขงในคืนเดือนมืด คมสันกับมินตราตัดสินใจออกเดินทาง โดยมีตาเพงนำทาง สามคนพายเรือไม้เล็กๆทวนกระแสน้ำขึ้นไปยังถ้ำผาแดง เส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย น้ำวนหมุนแรง ฝนโปรยปรายลงมาจนผิวน้ำสั่นสะท้าน บรรยากาศชวนให้ขนลุก ทุกย่างก้าวเหมือนมีใครจับตา เมื่อมาถึงปากถ้ำภายในเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยและเสียงน้ำหยดก้องกังวาน มินตราจุดคบเพลิงส่องนำทาง เงาไฟส่องสะท้อนผนังถ้ำจนดูเหมือนรูปนาคพันเลื้อยอยู่รอบด้าน ทันใดนั้น ผนังถ้ำด้านในก็เปล่งแสงสีเขียวมรกตขึ้นเป็นวงกลม ราวกับเป็นประตูที่นำไปสู่ที่อื่น
เสียงทุ้มกังวานดังขึ้นในถ้ำ ผู้ใดปรารถนาเพชรพญานาค จงเปิดใจต่อเรา ถ้าใจเจ้ามีแต่ความโลภ เจ้าจะถูกกลืนสู่ความมืด หากใจเจ้าบริสุทธิ์ เจ้าจะเห็นทางสว่าง ตาเพ็งสั่งให้คมสันหลับตาและตั้งจิตอธิษฐาน แต่ในขณะเดียวกัน ภาพความร่ำรวยและชื่อเสียงก็ผุดขึ้นในหัวเขาอย่างรุนแรง หัวใจของเขาสั่นไหวไปมา คมสันในใจ ผมอยากรู้ความจริง หรือผมแค่อยากได้ชื่อเสียง แสงสีเขียวสว่างจ้าขึ้น เงานาคมหึมาโผล่ขึ้นรอบๆถ้ำในน้ำวนเป็นเกลียว คมสันเกือบก้าวเข้าไปโดยไม่คิด แต่เสียงมินตราตะโกนขึ้น มินตรา คุณอย่าลืมว่าพญานาคไม่ใช่ตำนานสำหรับขาย แต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับศรัทธา คำพูดนั้นสะกิดใจคมสัน เขาสูดลมหายใจยาวแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พร้อมเอ่ยออกมาว่า ผมไม่ได้มาเพื่อครอบครองเพชร แต่ผมมาเพื่อเข้าใจความจริง และจะรักษาความลับของท่าน ทันใดนั้น วงแสงมรกตก็เปิดเป็นประตูขนาดใหญ่ เสียงน้ำไหลก้องกังวาน ก่อนร่างทั้งสามถูกดูดเข้าสู่ความมืด คมสันลืมตาขึ้น พบว่าตนเองอยู่ใต้น้ำลึกแต่กลับหายใจได้ราวกับอยู่บนบก รอบตัวคือวิหารหินแกะสลักรูปนาควิจิตร ตรงกลางมีเพชรพญานาคเรืองแสงสุกสว่าง จนสาดประกายไปทั่ว พญานาคยักษ์โผล่ขึ้นตรงหน้า ดวงตาสองสีเขียวจับจ้องที่คมสัน เจ้าผ่านบททดสอบแรกแล้ว แต่หนทางยังอีกยาวไกล คมสันมินตราและตาเพงได้ก้าวเข้าสู่โลกที่ไม่มีมนุษย์ทั่วไปได้สัมผัส เมืองบาดาลแห่งตำนานเพชรพญานาคเปิดรับพวกเขาแล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อาจเป็นทั้งการเปิดเผยความจริงอันยิ่งใหญ่ หรือการเผชิญหน้ากับหายนะที่ไม่มีวันหวนกลับ
ตำนานเพชรพญานาค ตอนที่ 5 เพชรแห่งศรัทธา เมื่อก้าวผ่านประตูแสง คมสัน มินตราและตะเพ็ง ก็พบกับภาพตระการตา เมืองใต้น้ำที่ส่องสว่างด้วยอัญมณีและหินมรกต มหาวิหารหินแกะสลักรูปพญานาคเลื้อยพันรอบเสาอย่างงดงาม ฝูงนาคน้อยนาคใหญ่เลื้อยไปมาอย่างสงบ แสดงความยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยาย ราวกับโลกอีกมิติหนึ่งที่ไม่มีมนุษย์ผู้ใดได้สัมผัส กลางวิหารพญานาคยักษ์ปรากฏกาย ดวงตาสีเขียวมรกตเปล่งประกายดังเพชร ดังก้องในใจของทั้งสาม เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว แต่คำถามคือ เจ้าจะทำอะไรกับความจริงนี้ คมสันคุกเข่าลง กำหมัดแน่น หัวใจเขาสั่นไหวอีกครั้ง ระหว่างความศรัทธากับความทะเยอทะยาน เพชรพญานาคถูกวางบนแท่นหินกลางวิหาร แสงสุกสว่างจ้าราวกับดวงอาทิตย์ เสียงพญานาคก้องกังวาน ถ้าเจ้าหยิบเพชรนี้ด้วยความโลภ เจ้าจะถูกผนึกอยู่ใต้บาดาลตลอดกาล แต่ถ้าเจ้าก้มกราบและปฏิเสธสิ่งนี้ เจ้าจะได้กลับไปพร้อมความจริงที่มนุษย์ควรรู้ คมสันยื่นมือออกไปอย่างไม่รู้ตัว ภาพความร่ำรวยและชื่อเสียงพรั่งพรูเข้ามาในหัว เสี้ยววินาทีนั้น น้ำในวิหารปั่นป่วนรุนแรง มินตรา ร้องลั่น อย่าลืมสิ คุณมาที่นี่เพื่อหาความจริง ไม่ใช่เพื่อครอบครอง คมสันหลับตาแล่น สูดลมหายใจยาว ก่อนจะชักมือกลับมาและทรุดตัวลงกราบ คมสัน เพชรนี้มิใช่ของข้า ข้ามาเพื่อเป็นสักขีพยาน มิใช่ผู้ครอบครอง ทันใดนั้น เพชรพญานาคเปล่งแสงสว่างจ้า จนทั่วทั้งเมืองบาดาลสั่นสะเทือน แต่แทนที่จะมอบเพชรให้ แสงกลับพุ่งเข้าสู่หัวใจของคมสัน นาคราชเอ่ยเสียงดังก้อง เจ้ามิได้ครอบครองเพชร แต่เจ้าครอบครองความจริงที่ไม่มีผู้ใดอาจลบเลือน เจ้าคือผู้สืบทอดศรัทธา จงนำเรื่องราวนี้กลับไป เพื่อให้มนุษย์ระลึกถึงว่า ความศรัทธาสำคัญกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ ตาเพ็งและมินตราน้ำตาเอ่อ พญานาคเงยหัวสูง แล้วแสงมรกตก็ค่อยๆห่อหุ้มทั้งสาม เมื่อแสงจางลง คมสัน มินตราและตาเพ็ง พบว่าตัวเองกลับมาที่ริมฝั่งโขงยามเช้า ทุกอย่างดูเหมือนเดิมราวกับความฝัน แต่คมสันรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ภาพลวงตา ในมือของเขามีเพียง เกล็ดนาคสีมรกตเล็กๆ ติดอยู่ เป็นเครื่องยืนยันว่าการเดินทางนั้นเกิดขึ้นจริง คมสันกลับไปยังกรุงเทพ เขามีทั้งภาพและเสียงบันทึกตลอดการเดินทาง แต่เมื่อถึงเวลาจะเผยแพร่ เขากลับเลือกที่จะเก็บมันไว้ คมสันพึมพำในห้องทำงาน ความลับบางอย่างไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการพิสูจน์ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อศรัทธา เขาเพียงเขียนบันทึกเล่มหนึ่ง เก็บไว้ในหีบไม้ปิดสนิท และมอบหมายให้มินตราดูแล หลายสิบปีต่อมา ผู้คนริมโขงยังคงบูชาพญานาค แล้วเฝ้าดูบั้งไฟลอยขึ้นจากน้ำ ในหมู่บ้านนั้นมีเรื่องเล่าขานว่า เคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งหายไปในเมืองบาดาล และกลับออกมาด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปตลอดกาล และทุกค่ำคืนวันออกพรรษา เมื่อแสงมรกตพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ หากใครเงี่ยหูฟังดีๆ จะได้ยินเสียงขลุ่ยของตาเพ็งแว่วมา พร้อมเสียงกระซิบว่า เพชรพญานาค คือศรัทธา มิใช่ทรัพย์สมบัติ จบ ตำนานเพชรพญานาค